อ่ะมาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแจ็ค แฮมเมอร์ด้วยนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะมาดูกันครับวันนี้เรากลับมาที่เกมนี้กันอีกครั้งครับผมทุน 1,000 เริ่มจาก bet 6 บาทไปเลย The Hand of Midas ครับผม เรากลับมาเยี่ยมชมเกมนี้อีกครั้งว้าว <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยครับผมไม่ค่อยสบายนะ เหมือนจะเป็นไข้ครับ แต่ไหนๆก็ อยากจัดนะก็ มาจัดให้คนดูได้ดูกันสักหน่อยครับผมไป ลุยเลยซื้อเลย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอ้โหรอบสวยอยู่รอบสวยอยู่รอบสวยอยู่ รอบสวยอยู่ โอเค15รอบโอ้15รอบถือว่าเยอะนะทุกคน15รอบถือว่าเยอะนะครับ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ มาหาค่ายาหน่อยเว้ยเฮ้ย หาค่ายาหน่อยเว้ย โอ้โหเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ โอ้โห เงียบกิ๊บ โอ้ยตาย งานงอกกับทุกคน โอ้โหงามไส้ ไองามไส้ โอ้โหเละครับ โอ้โหเละครับทุกคน เมื่อคนจะโดนยังไงมันคงต้องโดนใช่ไหมทุกคนเคยฟังไหมเพลงนี้ เมื่อคนจะโดนยังไงก็คงต้องโดนครับบิ๊กแอดก็มาครับงานนี้ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง โอ้โหเละครับ เละเหมือนขี้เลยครับ โอ้ย โอ้ย <laughs> มาหาค่ายาหรือมาหาค่างานศพ โอ้โหตาย ตายอย่างเขียดครับ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะ สารภาพบาปไป เฮ้ยมันจะโอ้ยโอ้โหดูมันมา โอ้โหขาดทุนโอ้โห แหมคูณ1มาแล้วเสียดายไม่ได้มาสักคูณ2คูณ3หรอกโอ้โห โอ้โห โอเคได้อยู่ยังซื้อได้อีกรอบหนึ่งทุกคน เรายังซื้อได้อีกรอบหนึ่ง มาเบ็ด6 บาทยังซื้อได้อยู่มา เฮ้ย เฮ้ยตลกแล้วตลกแล้วไงล่ะ ตลกแล้วในเรื่องร้ายๆก็มักจะมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่เสมอครับทุกคน <laughs> สวยๆมาลูกมา สวยๆมาเอ้ย โอ้ยได้อยู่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 เว้ยได้อยู่เว้ย14 รอบได้อยู่เว้ย ขอสวยๆ ถือว่ารอบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแทนคำขอโทษครับ ดอกนี้เขาเรียกว่าแทนคำขอโทษจากรอบเมื่อกี้ครับทุกคน มา ให้พ่อได้ชื่นใจหน่อยลูก มาให้พ่อได้ชื่นใจหน่อย ให้พ่อได้ชื่นใจหน่อยอีหนู เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับนี่ เช็ดแช่ดอกนี้ อะไรครับเนี่ยมันต้องอย่างไงตีลูก มาแถว3แถว3อยากได้แถว3แถว3ก็มา อยากได้แถว3แถว3ก็มา โอ้โหหลังจากนี้กิ้งรัวๆครับทุกคนกิ้งรัวๆ กิ้งรัวๆ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วคล้ายๆวันนั้นเลยคล้ายๆวันนั้นเลยที่เราแตก 60,000 นะทุกคนคล้ายๆวันนั้นเลยครับใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูได้ครับทุน 1,000 แตก 60,000 ครับ โอ้โหพูดแล้วจะหาว่าโม้ครับต้องกลับไปดูครับ แทนคำขอโทษแทนคำขอโทษตัวแพงๆมาหน่อยมา ตัวโอ้โหตัวแพงๆมาหน่อยดิ ตัวแพงๆมาหน่อยดิแทนคำขอโทษมา ตัวแพงๆมาหน่อยดิโอ้โหมาเพิ่มครับ เห็ดแค่ขาด2ช่อง ขาด2ช่องไอเสือ ขาด2ช่อง เอ้ยตัวแพงตัวแพงมาหน่อยโอ้โห หมับเขาให้เท่าไหร่ เท่าไหร่ 1,700 แย่ดอ ตัวแพงมาหน่อยตัวแพงมาดิ ดอกนี้เท่าไหร่ ดอกนี้เท่าไหร่ 2,400 โอเคครับหยุดเลยครับกูไม่ต่อแล้วนะ <laughs> ในเรื่องร้ายๆมันก็จะมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่เสมอครับทุกคนขอให้ทุกคนมีความหวังครับอย่าเพิ่งไปท้อไปแท้นะเอ้ยเจ็ดแค่ โคตรสวยอ่ะโอ้โหดูดิขาด2ช่องครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแจ็ค แฮมเมอร์ด้วยนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความสนุกไปไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้หาค่ายาได้สำเร็จครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ